พาชมเรือนหอ สามร้อย ล้านของชมพู่และน็อตค่ะ ครอบครัวคนดังที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของซุปตาชมพู่อารยา กับน็อตวิสรุตลังสีสิงห์พิพัฒน์ค่ะ ที่ตอนนี้ลูกแฝดอย่างสายฟ้าพายุกลายเป็นขวัญใจแฟนคลับไปแล้วล่ะค่ะ มีภาพน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ ซึ่งหลังจากแต่งงานจนกระทั่งมีลูกแฝดที่น่ารักนั้น เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเรือนหอที่สร้างยังไม่ค่อยเสร็จเลย ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่คอนโดสุดหรูใจกลางกรุงเทพไปพลางๆก่อนนั่นเองค่ะ ล่าสุดดูเหมือนว่าคฤหาสน์หลังงามของชมพู่และน็อตสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ย้ายเข้ามาอยู่อย่างเป็นทางการ ต้องบอกว่าเพียงแค่เห็นภาพหน้าคฤหาสน์บนเนื้อที่อันกว้างใหญ่แม้พูดได้เลยนะคะว่าอลังการสุดๆไปเลยล่ะค่ะ แต่บอกเลยว่าเมื่อได้เห็นภาพแล้วนะคะ ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละค่ะว่า ว้าว อลังการสุดๆไปเลยค่ะ